สบายดี
สบายดี
มินตราสาวลูกติด
แตงโมสาวบ่มีติด เอาบ่แม่นลูกตุ๊กบ่มีติด
มื้อนี้บัดนี้
มานี่เฮาก็มากินเสฉวน
เฮา มาตัก กินเสฉวนเด้อ
อั นนี้จาน
จานบ่
จาน
โอ้เสฉวน
โอ้ตายเหยียบถึกขา
ฝีมือแม่สีเรือนแตงโมว่าซั่น
ย่านบ่ได้กินเฮาก็เลยจับจานมาท่า
แม่นก็คือคลิปที่มื้อนั้นเฮากินอยู่บ้านหั้นนะ
ย่านเบิด
นี่
เอา
เสฉวน
อุตส่าห์ว่าจับจานมาให้เอื้อยตัก แต่เอื้อยบ่ได้ตักให้
ตักเอาเองเลย ป้าโถเส้นบักหลายๆเด้โซ
เฮาก็ท่าอีก
เบิ่งแหม ว้าว เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ บ่ทันกินก็แซ่บแล้ว
คือฮู้
ก็รู้อยู่แหละ
นี
เคยกิ่นอยู่เดะ
บ่แม่นว่าอันญ้องคนเฮ็ดให้กินบ่
แม่นแล้ว
เปะชะ
ผู้ใดกินมักกินผัก เอาจานนี้เด้อ
คนจีนเขาเจ้าเอิ้นว่าเปะซะ
เปะซะ
แต่ อันนี้เราตักเองเพราะว่าเราอยากได้ตีนหลาย
บ่ มาพี่น้องเฮาจะมากินเสฉวนเด้อ แซ่บๆเด้อ เบิ่งแตงโมแตงโมว่าแตงโมจะตักเองว่าซั่นเพิ่นอยากกินแต่ตีนว่าซั่นเดะ ก็เลยให้เพิ่นตักเองเนาะมาที่นี่เฮาพร้อมกินแล้วเด้อพี่น้อง พร้อมกิน
ต้องกิน
สองจานพุ่นน่ะ
เบิ่งแต่
อันนี้
บ่แม่นเบิ่งแต่หุ่นเจ้าของหั้นแหละก็สิกินสองจาน
อันนี้จานหนึ่งตักให้พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่
อา น้ำลายไหล
เข้าไปในห้องอัดเพิ่นเฮ็ดงานอยู่มินตาก็เลยตักไว้ท่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจั่งออกมากินนำเด้อพี่น้อง ไปเฮาสองพี่น้องมาจวดๆนำกันเด้อ
อันนี้เต้าหู้
เต้าหู้บ่
แม่น
ลองซิมเบิ่งแม่สีเรือนนี่เบิ่งดูแซ่บบ่
อืม แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แม่น
อืม
คันแม่นข้อยเฮ็ดนะบ่เค็มก็จาง
บ่
แม่นส่วนหลายมันจะเค็มหลายกว่า อืม เป็นจั่งใดฝีมือเขา
แซ่บ มื้อหน้าเฮ็ดให้กินอีกเด้อ
แต่ว่าผักบุ้งกูบ่ได้เลย
เปลี่ยนบ่
บ่ เพราะว่าเรามีตีนหลาย
อืม มันขนาดมินตาตักก่อนหมู่ได้แต่ผัก
หอม
ตักก่อนหมู่ได้แต่ผักหมดดิ
คนตักดุนได้แต่ตีน
กินอย่างเดียวมื้อนี้นะเพราะว่ามินตาบ่สั่งเว้าหยังเนาะถ้าจักหน่อยพ่อใหญ่ออกมา พ่อใหญ่มีแต่เว้าบ่ได้กินจักเทื่อมีแต่เว้าอย่างเดียว
เอ้ามันก็สมควรแล้วเด้ก็คู่กันได้ ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งเว้า
เนาะ
แม่น อืม
เป็นหยัง
ฮ้อน
แล้วได้กินผักก็แซ่บเด้ว่ะ ส่วนหลายมินตาอยากกินแต่ผัก
มันบ่
เมื่อ
สาบาน
บ่ซา อีหลีตั่วเบิ่งแม่ถ้วยจานของข้อยมีแต่ผักหมดเดะ
จางบ่
หึ
จางบ่ จางไหม
บ่จางเออ พอดีแซ่บ
เอามากินของฟรีมื้อนี้
ของฟรีว่ะ
เอาไม่ของฟรีดอก เราก็มีส่วนร่วมคือกัน
เดี๋ยวกิน
บ่คือกับเจ้าคือกับเขาเจ้าที่ไปกินเหล้าหั้นนั้น
บ่
ข้อยออกกับแก้มจะออกน้ำ
บ่
นั่นจั่งซี้แหละ ไปนำกันได้
มันก็จั่งซั้นตั่ว
ยาวขนาด
กินเสฉวนอิ่มแล้วก็ไปเกือกบ เกือปลาทีนี้ เนาะพี่น้อง แต่ก็ ขอบใจทุก FC ทุกคนที่ คอยดูแล ช่องดึงช่อง
อืม
ติดตามช่องมินตาเนาะขอบใจทุกทุกคนเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้
อยู่แดงมี
อยู่แดงมีดี <laughs> เนาะ ถ้ามินตาเว้าหยังผิดพลาดไปมินตาก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอให้ ร่ำให้รวย
ถูกหวยนำข้อยแหน่
ส่วนหลายมินตาจะบ่ช่างเว้าเนาะเว้าบ่เก่ง
ขนาดบ่ส่างเว้าเดะนี่ทุกคน
ก็แม่นอยู่บ่ช่างเว้าถ้ายามใดคิด ออกเว้าเราก็เว้าไปเรื่อยๆ บางทีบางครั้งบางคราวก็เว้าบ่ออกเว้าบ่เป็นอึๆอะๆจั่งซี้แหละ
ข้างเทิงกินแต่ข้างลุ่มเก่า
คือ
ยุงกัด
ฮะ บ่
แม่น
อื้อ
มันคือหลายแท้วะ
อันนั้นก็ไต่ยุงอันนี้มันตายแล้วบ่ฮึ
บริจาคเลือดให้ยุง
<laughs> อ้ามื้อนี้ฝนจะตกอีกบ่น้อ
บ่
คือทรงฟ้ามืดๆอยู่ดิ ป๊าโถมื้อคืนฝนตกแรงแรง นอนหลับดีดี หลับจนบ่รู้ตื่นเลยแหม พอตื่นมาฮอด8 โมงปลายแล้ว
ยุงหลาย บ้านมินตายุงหลายขนาด เลาเลี้ยงยุง
บ้านเจ้าบ่มีบ่
บ้านข้อยกับบ้านเจ้าก็บ้านเดียวกันหั้นแหละ
บ้านเจ้าบ่มีบ่
บ่แม่นบ้านเจ้า เว้าลง บ้านอาจารย์สำริด บ้านอ้ายเขยเรา
พ่อใหญ่ก็ออกมาแล้วแตงโมอย่าไปเด้อเด้อพ่อใหญ่
ฮัลโหลสวัสดี สวัสดี เอาเอา
มา
ยุงหลาย
ที่นี่คนเว้ามาแล้วเด้อพี่น้อง
คนกินเด็กต่อ
อันนี้คนกินกินต่อ
สวัสดีครับ โอ้ย คือมืดแท้เฮ้ย
เอาตามนี้ล่ะโอ้
อืม
ชัดเจนมากเลย
บ่อนใดดำเขาเจ้าเห็นเบิด
บ่เป็นหยังดอกย้านน้าสาวบ่อันงาม
เห็นเด้ <laughs>
<laughs> นะครับเอาเต็กหน่อยนะครับพอดีออกไปคุยกับลูกค้าอยู่เพิ่นนั่นก็เลยขอตัวออกมา
ตั้งเวลาไว้บ่
อืมบ่ทันเข้า
อ๋อเพิ่นบ่ทันเข้าติเพิ่นยังคุยงานอยู่บ่
กำลังคุยงานเคลียร์งานอยู่
อ๋อ
ก็เลยออกมาก่อน
อ๋อ
เสฉวนไชยะครับพี่น้อง
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นกลายเป็นเสฉวนอุดร ว่าเรากินอยู่อุดร
<laughs>
เดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาเด้เสฉวนชุดนี้
มาจากไชยะเลยแล้วมากินอยู่อุดรเนี่ย
แต่ละเทื่อซื้ออยู่อั่นเวียงเนาะ
แม่น
บัดนี้ซื้อมาแต่ไชยะพู้น ธรรมดาเลยเนาะ ป๊าเรากินแต่แก่นมัน
เนี่ย
แต่แก่นอันนั้นแหม
มาแข่งมา
แม่น
เป็นแนวใด
เป็นชาชา
มื้อนี้แซ่บเนาะแม่เรือนสิมา
อย่าญ้อง อย่าญ้อง รู้เด้ว่าญ้องญ้อนหยังหั้นน่ะ
ย้อนหยัง
อยากให้เขาเฮ็ดให้กินอีก
เฮ้ย
<laughs>
ฝีมือน้าสาวซั่นเนี่ย
แม่น
<laughs> อยู่ในละครสั้นอยู่ในละครมหาสนุกเพิ่นแสดงเป็นน้าสาววะ
เฮ้ย
แม่น
มีคลิปนึงนะเขาถามหาเจ้าเด้แตงโม
คลิปใด
เนาะเฮามันชื่อเฟซว่าชื่อหยังว่า JDI บ่
ประมาณนั้นล่ะ
FC เราบ่
FC เจ้าบ่เห็นเพิ่นเข้าไปติดตามบ่
บ่
บ่เห็นว่ะ
บ่รู้
เอ้า
<laughs>
อันนี้
ยำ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 เสียงกิน
อันนี้เป็น อันนี้บ่แม่นละครเด้อพี่น้อง
เรื่องจริง
<laughs> อันนี้เป็นเนาะเป็นน้าสาวอีหลีเป็นน้องเมียอีหลี
เรื่องจริงวะ เนาะ
แต่คงจะได้ถ่ายนำกันเรื่อยๆอยู่
เพราะว่ามาอยู่ใกล้เพิ่น
อยู่มาอยู่ใกล้เหรอครับมาอยู่ใกล้กัน อยู่คนละซอย เลิกการเลิกงาน หรือว่ายามมื้อเช้ามื้อแลงก็อาจจะได้มาหากันเนาะครับ
มากินข้าวบ่แม่นมาหยังหรอก
แต่พี่น้องก็ดีนะครับพี่น้องกันก็คือบ่ได้ถิ่มได้ปากันก็คือได้อยู่ใกล้กันนะครับเป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าทางฝั่งพุ่นเพิ่นก็ สิบ่ได้เป็นห่วงเนาะ ว่าส่ำกับว่าได้อยู่นำกันนั่นล่ะ ครับ
เหมือน
แล้วพี่อ้ายในละครเนี่ยมันอันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แม่
อันนี้บ่คือละครนะครับพี่น้อง
ว้า ยาว เอากินได้ใดบัดนี้
ยาวยาวยาวอ่ะ
มักยาวติ
ก็บ่มักปานใดเพราะว่ามันกินยาก
<laughs> มินตาได้มักสั้นหรือมักยาว
มักพอดี
พอดีวะ
มันกินง่ายบ่
ตอนนี้พอดีบ่เนี่ย
แม่น พอดี
พอดีอยู่นะ
แม่น
พอดีเลยเนาะ
แม่นพอดีเลย
พอดีได้จังมักอยู่แม่นบ่
แม่น
<laughs>
นั่นแหละหมายถึงอีหยังก็
อันเทียนเสฉวน
อ๋อ
มาถึงสิ่งจะส่วน พ่อใหญ่เจ้าเลี้ยงยุงว่ะ
อืม
ฮะ
ยุงอยู่หม้องใดสิมันสิหลายส่ำยุงเมืองอุดรเดี๋ยวนี้ <laughs>
เป็นจั่งใด
เขาบอกว่าอย่ากินแซ่บนะคะต้องกินแซ่บมันต้องออกเสียง
คือ อืม
เสียงดังๆโลด
หอม หอมเข้าไปฮอดในพู้นครับ
พูนรถน่ะ
ฮะ รับมุกบ่ทัน
<laughs> เจ้าน่ะบ่ทันอีหลีเนาะมุกเนี่ย
บ่ทันเลย <laughs> ซุมอั่นลูกค้าเพิ่นว่าเอ้อสิกินหยังฮึหอมหยังฮึว่าซั่น
บ่ เดี๋ยวเราจะต้มหม้อที่สอง
หอมหยังฮึว่าซั่น
อืม
วิธีการกินเสฉวนน่ะเราบ่ต้องกินหม้อเดียวเขาสิกินสองสามหม้อ
แม่นหม้อเดียวหม้อเดียวบ่แซ่บว่ะ
เฮ็ดจั่งใดข้อยสิมีเงินซื้อชนะบัดนี้
บ่รู้
ซื้อหม้อเนาะตั้งสองหม้อเนาะ
เออ
ว้า
กินมา
บัดนี้เราหามุกบ่ทันบัดนี้
<laughs> กิน <laughs>
มุกบ่ทันบ่เนี่ยบ่ทันแล้วบัด
บ่ แม่นกินแต่บ่แม่นกินหม้อดอกเรากินอยู่ในเราเฮ็ดหั้นนะ
เรากินแต่เสฉวน
หม้อเรากินบ่ได้
เพราะว่าเฮาจะต้มสองหม้อเฮาบ่กินดอกหม้อนะเฮากินแต่เส้นกินแต่ผักกินแต่
โอ้ โอ้เฮ็ดสองเทื่อ
แม่น
สองเทื่อเนาะ
บัดนี้แตงโมว่ากินหม้อมื้อนี้เอ้าเพิ่นสิว่า
แนวแซ่บ
กินหม้อ
แนวแซ่บเฮ็ดจักเทื่อก็แซ่บส่ำเก่าเนาะเฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บเทื่อนั้นเนาะ
แม่นเฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บ
แม่นเนาะเนาะพี่น้องเนาะแนวแซ่บเฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นล่ะ
<coughs> เสฉวนคาคอ ถึงเวลาที่เราต้องกินแล้ว
ตีนบ่
แม่น
กินเส้นหมดก่อนแล้วจั่งกินตีนติ
พี่น้อง
อุ๊ย
จำหุ่นมินตาไว้เด้อ จำหุ่นมินตาไว้
เป็นหยังต้องจำหุ่นข้อย
อีกบ่โดน อ่างลางหล่น
เป็นหยังอ่ะล่ะ
อ้วนแล้ว
บ่
<laughs> เอาเบิ่งท้องมินตา <laughs> คือกันเนี่ยดิคุณ <laughs>
โอ๊ยบัดนี้ข้อยก็กินถืกแก่นมันบัดนี้
แกน
มักแม่นบ่
มักแคนมักหยังเขาเจ้าเอิ้นมักแคน
มักแคน
มักแขน
แม่น ฮอดจักทุ่ม
2 ทุ่ม
อืม เดี๋ยวเข้าไปบอกยายจงออกมากินนำเด้อ
อืม ค่อยอั่น ต้มหม้อนั้นสู่เพิ่นกิน เพิ่นถามอยู่
อืม
โอ้ยมินตาบ่อั่นเอาอันหอมๆมาเฮ็ดกินบ่งวดนี้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าอันหอมๆมันจื่อชื่อมันบ่ได้
ถ้าผู้ใดได้กินแล้วติดเด้พี่น้อง แม่นบ่เจ้าก็ติดแม่นบ่
ติด
บ่แม่นติดแต่เสฉวนเนาะ
อือ
ติดคนซื้อให้กินพร้อม
ติดแอบแปบนะ
บ่
<laughs>
เจ้าก็ถามหากินตลอดเลย <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องถ้าผู้ใดกินเนาะติด แต่ก่อนมินตาก็บ่อยากกินเนาะ บ่ชอบบ่มักกิน
อืม
บ่มักกินมัน
อืม
ทีนี้มากินกินโอ้ติดบัดเนี่ย
ธรรมดาเพิ่นบ่มักกินเนาะ แต่ว่าคันได้เอาเข้าปากอีหลีเนาะเออ เดี๋ยวจะติดใจแม่นบ่
แม่น
ต้องเอาเข้าปากซะก่อน
แม่น
<laughs> บาดนี้ก็เลยจากที่ว่าบ่มักกินมันเอาก็เลยมักกินพร้อม
โอ้ยมุกบ่ทันแล้วบ่ฮู้มุกแล้ว เข้าใจบ่
ค้างยำตีนอยู่
คันมึงกินตีนหมดแล้วมึงสิย่างได้อยู่บ่
กินแต่ตีนไก่
บ่
อืม
ว่ากินตีนคนพุ่นเนาะ
ลูกค้าบ่ขัดบ่ทานบ่เนี่ย
ฮะ บัดนี้เจ้าฮีบกินบ่ต้องเว้าแล้วบัดนี้
แม่นเจ้าเว้าหมู่เจ้าเว้าเด้อข้อยสิฟ้าวกินเด้อ
แซ่บๆหลายฝีมือแม่เรือนแตงโม เอาคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติดแล้วก็ช่องปูกับหลานน้อยช่องเนี่ย
แตงโมสาวไชยะ
แตงโมสาวไชยะเด้อฝากกดติดตามช่องให้เด้อทั้ง3ช่องเด้อพี่น้อง
กด Subscribe ให้แน่
ฝาก แม่นกด Subscribe กดลิงก์กดแชร์ให้ได้เด้อแต่ก็ขอบใจทุก FC ที่ติดตามให้เป็นกำลังใจ
กันก็มา
แม่น
คอมเมนต์กันมาเว้าจาพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจนั่นแหละครับ
แม่น
ที่ให้กำลังใจช่องใหม่ๆก็ยังช่องมินตราสาวลูกติดนะครับผม
แม่น แม่น
เอาไปซะ
อ๋อคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอลาไปก่อน
ครับ
สบายดี
สวัสดีครับ